โลกไม่เคยหยุดเปลี่ยน แล้วเราหยุดถามคำถามสุดท้ายตอนไหน ที่นี่คือพื้นที่สำหรับคนชอบตั้งคำถาม กับเรื่องล้ำๆที่กำลังกลายเป็นชีวิตประจำวันของเรา ขอต้อนรับสู่รายการที่ไม่ใช่แค่ให้คำตอบ แต่ชวนคุณมองอนาคตด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม คุณผู้ฟังเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมครับ เป็นวันที่อากาศร้อนอบอ้าวแบบสุดๆ เหงื่อไหลไคลย้อย แค่ขยับตัวนิดหน่อยก็รู้สึกเหมือนไปวิ่งมาราธอนมา แล้วในวินาทีนั้นเอง แอร์ในห้องก็ตัดสินใจนัดหยุดงานพร้อมกันโดยไม่ได้บอกกล่าว เสียงที่เคยดังฟู พร้อมไอเย็น กลับกลายเป็นความเงียบที่น่าหายใจ ทันใดนั้น สายตาเราก็เหลือบไปเห็นฮีโร่หนึ่งเดียวที่ยังคงทำงานอย่างซื่อสัตย์อยู่มุมห้อง ตู้เย็น คำถามหนึ่งก็แวบขึ้นมาในหัว ถ้าเราร้อนขนาดนี้ เราเปิดประตูตู้เย็นทิ้งไว้ ให้มันทำความเย็นแทนแอร์ไปเลยได้ไหม มันเป็นคำถามที่ดูสมเหตุสมผลนะครับ ก็ในเมื่อทั้งสองอย่างมันก็สร้างความเย็นเหมือนกันนี่นา หรือในทางกลับกัน ถ้าเราอยากจะทำห้องเก็บของเล็กๆ ให้กลายเป็นห้องเย็นสำหรับเก็บอาหาร เราจะยกคอมเพรสเซอร์แอร์ตัวใหญ่ๆ ไปติดแทนได้หรือเปล่า แอร์กับตู้เย็น อุปกรณ์ที่ดูเหมือนเป็นพี่น้องฝาแฝดในโลกแห่งความเย็น แต่ทำไมเราถึงรู้สึกว่ามันใช้แทนกันไม่ได้ วันนี้ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เราจะมาผ่าเครื่องจักรแห่งความเย็นนี้ดูกันครับ เราจะมาสำรวจว่าหัวใจของมันเหมือนกันจริงไหม และอะไรคือเส้นบางๆที่ขีดแบ่งหน้าที่ของมันออกจากกันอย่างสิ้นเชิง ก่อนอื่นเลย เราต้องทำความเข้าใจตรงกันก่อนว่า ทั้งแอร์และตู้เย็นไม่ได้สร้างความเย็นขึ้นมาจากความว่างเปล่าครับ สิ่งที่พวกมันทำจริง ๆ แล้ว คือการย้ายความร้อนจากที่หนึ่งไปไว้อีกที่หนึ่งต่างหาก หลักการนี้มีชื่อเรียกทางเทคนิคว่า วัฏจักรการอัดไอ หรือ Vapor Compression Cycle แต่ไม่ต้องห่วงชื่อยาวๆของมันนะครับ ลองจินตนาการตามผมง่ายๆ แบบนี้ ให้เรานึกถึงสารทำความเย็น ซึ่งเป็นของเหลวพิเศษที่อยู่ในท่อของแอร์และตู้เย็น ว่าเป็นเหมือนนักวิ่งส่งของที่มีพลังวิเศษคนหนึ่ง หน้าที่ของนักวิ่งคนนี้คือ วิ่งวนไปเรื่อยๆ เพื่ออุ้มเอาความร้อนจากข้างในห้อง หรือในตู้เย็นของเรา ไปปล่อยทิ้งไว้ข้างนอก การเดินทางของนักวิ่งคนนี้จะผ่านด่านหลักๆ อยู่ สี่ ด่านด้วยกันครับ ด่านแรกเรียกว่า evaporator หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าคอยล์เย็นครับ ด่านนี้คือส่วนที่อยู่ในบ้านสำหรับแอร์หรืออยู่ในช่องแข็งของตู้เย็น เมื่อนักวิ่งของเราวิ่งมาถึงด่านนี้ เขาจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอ ซึ่งกระบวนการนี้จะดูดความร้อนจากรอบๆตัวไปมหาศาล เหมือนฟองน้ำที่ซับน้ำจนแห้ง นี่คือเหตุผลที่เรารู้สึกเย็นเมื่ออยู่หน้าแอร์หรือเมื่อสัมผัสผนังในตู้เย็นครับ ตอนนี้นะครับ นักวิ่งของเราก็ได้อุ้มเอาความร้อนเอาไว้กับตัวเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนักวิ่งที่อุ้มความร้อนไว้ ก็จะวิ่งไปที่ด่านที่ สอง ด่านที่สำคัญที่สุด นั่นคือคอมเพรสเซอร์ หรือเจ้านี่เปรียบเสมือนปั๊มหรือหัวใจของระบบทั้งหมด มันจะทำหน้าที่บีบอัดนักวิ่งของเราอย่างรุนแรงทำให้นักวิ่งที่มีสถานะเป็นไออยู่แล้ว มีอุณหภูมิและความดันสูงขึ้นไปอีก เหมือนเวลาเราสูบลมจักรยาน แล้วตัวกระบอกสูบร้อนนั่นแหละครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานหนักเพื่อให้แน่ใจว่านักวิ่งของเรามีพลังงานมากพอที่จะเดินทางไปปล่อยความร้อนทิ้งได้ เมื่อถูกอัดจนร้อนจี๋ นักวิ่งของเราก็จะวิ่งไปที่ด่านที่ สาม ชื่อว่าคอนเดนเซอร์หรือคอยล์ร้อนสำหรับแอร์ มันคือกล่องใหญ่ ๆ ที่มีพัดลมอยู่ข้างนอกบ้านนั่นแหละครับ ส่วนในตู้เย็นมันคือแผงร้อนๆที่อยู่ด้านหลังตู้ ณ จุดนี้เอง นักวิ่งของเราจะทำการปล่อยความร้อนที่อุ้มมาทั้งหมดทิ้งไปในอากาศรอบๆตัวมัน และตัวมันเองก็จะเย็นลงและควบแน่นกลับมาเป็นของเหลวอีกครั้ง และด่านสุดท้ายก่อนจะวนกลับไปเริ่มต้นใหม่ คือวาล์วลดความดัน หรือ expansion valve ครับ เมื่อนักวิ่งของเราที่เป็นของเหลววิ่งผ่านวาล์วนี้ ความดันของมันจะลดลงฮวบฮาบทำให้อุณหภูมิต่ำลงอย่างรวดเร็ว กลายเป็นของเหลวที่เย็นจัด พร้อมที่จะวิ่งกลับไปที่ด่านแรก หรือคอยล์เย็น เพื่อไปอุ้มความร้อนรอบใหม่ เห็นไหมครับ มันคือการเดินทางวนลูปของนักวิ่งที่ชื่อว่าสารทำความเย็น เพื่อย้ายความร้อนจากข้างในไปทิ้งข้างนอก นี่คือหัวใจการทำงานที่เหมือนกันเป๊ะๆของทั้งแอร์และตู้เย็น เอาละครับ พอเราเข้าใจหัวใจของมันที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกันแล้ว เราก็พร้อมจะตอบคำถามแรกที่ค้างใจพวกเรามาตลอดว่า ในวันแอร์เสีย เราเปิดประตูตู้เย็นเพื่อทำห้องเย็นได้จริงหรือคำตอบที่ชัดเจนและฟันธงได้เลยก็คือ ไม่ได้ครับ และที่แย่ไปกว่านั้น คือการทำแบบนั้นยิ่งจะทำให้ห้องคุณร้อนขึ้นไปกว่าเดิมซะอีกทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะหลักการย้ายความร้อนที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อสักครู่นี่แหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คอยล์เย็นของตู้เย็นทำหน้าที่ดูดความร้อนจากอากาศข้างในตู้ ส่วนคอยล์ร้อนที่อยู่ด้านหลังตู้ ก็ทำหน้าที่ระบายความร้อนนั้นออกมาสู่อากาศข้างนอกตู้ ซึ่งก็คือห้องครัวหรือห้องนั่งเล่นของเรานั่นเอง ในสภาวะปกติที่ประตูตู้เย็นปิดสนิท มันคือระบบที่ปิดสมบูรณ์แบบ มันย้ายความร้อนจากพื้นที่เล็กๆ ข้างในออกมาสู่พื้นที่ใหญ่ ๆ ข้างนอก แต่ทันทีที่เราเปิดประตูตู้เย็นทิ้งไว้ มันก็ไม่ใช่ระบบปิดอีกต่อไป คอยล์เย็นพยายามดูดความร้อนจากอากาศในห้อง ในขณะเดียวกัน คอยล์ร้อนที่อยู่ด้านหลังก็กำลังคายความร้อนที่เพิ่งดูดไปเมื่อกี้ กลับเข้ามาในห้องเดียวกัน มันเหมือนกับการพยายามวิทน้ำออกจากเรือ โดยที่ปลายท่อระบายน้ำก็ยังจุ่มอยู่ในเรือลำเดิมนั่นแหละครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ อย่าลืมว่าเรามีคอมเพรสเซอร์ หรือหัวใจของระบบที่ทำงานอยู่ด้วย ซึ่งในกระบวนการบีบอัดสารทำความเย็น ตัวมันเองก็สร้างความร้อนขึ้นมาเป็นผลพลอยได้ หรือ waste heat เหมือนเครื่องยนต์ทุกชนิด ดังนั้นสิ่งที่เราได้จากการเปิดประตูตู้เย็นทิ้งไว้ ไม่ใช่แอร์เฉพาะกิจ แต่คือฮีตเตอร์ดีๆ นี่เองครับ เพราะมันคือการเอาความร้อนในห้องมาบวกกับความร้อนจากมอเตอร์ แล้วก็ปล่อยวนอยู่ในห้องเหมือนเดิม สรุปคือห้องจะร้อนขึ้น และค่าไฟก็จะพุ่งกระฉูด โอเคนะครับคำถามแรกเคลียร์ไปอย่างชัดเจนนะครับ ว่าอย่าหาทำเด็ดขาด แล้วคำถามที่สองล่ะ ถ้ากลับกันเราเอาแอร์ซึ่งมีพลังความเย็นมหาศาล ไปดัดแปลงเป็นห้องเย็นเล็ก ๆ ได้ไหมคำตอบคือ ในทางเทคนิคแล้วทำได้ครับ แต่เป็นความคิดที่ไม่ดีและไม่คุ้มค่าอย่างยิ่งยวดครับ ครั้งนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่หลักการทำงาน แต่อยู่ที่วัตถุประสงค์ของการออกแบบที่แตกต่างกันราวกับฟ้ากับเหว เครื่องปรับอากาศหรือแอร์ถูกออกแบบมาเพื่อลดความเย็นของอากาศในพื้นที่ขนาดใหญ่และโปร่ง เป้าหมายของมันคือการหมุนเวียนอากาศในห้องให้รู้สึกสบายที่อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส มันเก่งในการรับมือกับอากาศปริมาณมหาศาล แต่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทำอุณหภูมิต่ำมากๆ ในทางกลับกัน ตู้เย็นถูกออกแบบมาเพื่อดูดความร้อนจากพื้นที่ปิดขนาดเล็ก ที่มีฉนวนกันความร้อนอย่างดี และที่สำคัญกว่าคือ การดูดความร้อนออกจากมวลของวัตถุที่อยู่ข้างใน ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำ เนื้อสัตว์ หรือผักผลไม้ต่างๆ เพื่อทำให้อุณหภูมิต่ำลงไปถึงจุดเยือกแข็ง และรักษาสภาพนั้นไว้ ระบบของมันจึงเน้นการทำความเย็นที่เข้มข้นในพื้นที่จำกัด การเอาแอร์ไปทำห้องเย็น ก็เปรียบได้กับการเอารถบรรทุก สิบ ล้อ ไปขับจ่ายตลาดในซอยเล็กๆ ครับ ถามว่าไปได้ไหม ก็คงไปได้นะ แต่มันผิดที่ผิดทางอย่างรุนแรง คอมเพรสเซอร์ของแอร์มีขนาดใหญ่เกินความจำเป็นสำหรับห้องเล็กๆ มันจะทำงานแบบติดติดดับดับๆตลอดเวลา เพราะทำความเย็นถึงเป้าเร็วเกินไป ทำให้สึกหรอเร็วและกินไฟอย่างมหาศาล การออกแบบคอยล์เย็นของแอร์ก็เน้นการกระจายลม ไม่ได้เน้นการดูดความร้อนเฉพาะจุดอย่างมีประสิทธิภาพเหมือนตู้เย็น และที่สำคัญที่สุดคือฉนวนกันความร้อนครับ ตู้เย็นมีผนังที่บุด้วยฉนวนหนาเตอะเพื่อกักเก็บความเย็นเอาไว้ แต่ห้องธรรมดาที่เราก่อด้วยอิฐฉาบปูนนั้น มีการรั่วไหลของอุณหภูมิสูงมาก แอร์จะต้องทำงานหนักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อสู้กับความร้อนที่ทะลักเข้ามาตลอดเวลา ซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็ไม่สามารถทำอุณหภูมิต่ำแบบตู้เย็นได้อยู่ดี ดังนั้นแม้จะใช้หลักการเดียวกัน แต่การออกแบบที่มุ่งตอบโจทย์คนละข้อ ก็ทำให้พวกมันกลายเป็นเครื่องจักรคนละชนิดที่ไม่สามารถทำงานแทนกันได้เลย เรื่องราวของแอร์กับตู้เย็นในวันนี้ มันบอกอะไรเรามากกว่าแค่เรื่องวิทยาศาสตร์ในบ้านนะครับ มันสะท้อนให้เห็นความจริงที่ว่า แม้สิ่งต่างๆ จะมีพื้นฐานหรือหัวใจเดียวกัน แต่วัตถุประสงค์ของการออกแบบนี่แหละ ที่สร้างความแตกต่างอย่างมหาศาล นวัตกรรมที่แท้จริงจึงไม่ใช่การคิดค้นสิ่งใหม่ แต่คือการรู้จักปรับใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เหมาะสมกับปัญหาที่อยู่ตรงหน้าอย่างชาญฉลาดที่สุด มันทำให้เราอาจจะต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะครับ ว่าในชีวิตเรามีอะไรอีกบ้างที่ดูเผินๆเหมือนจะคล้ายกัน แต่แท้จริงแล้วกลับถูกสร้างมาเพื่อเป้าหมายที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ความรักกับความหลงใหลล่ะครับ ความฉลาดกับความรอบรู้ หรือแม้แต่ความสำเร็จกับความสุข บางทีสิ่งเหล่านี้อาจมีหัวใจที่คล้ายกันได้ แต่มีวัตถุประสงค์ของการดำรงอยู่ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ก็น่าคิดนะครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ หวังว่าคุณจะได้คำถามใหม่กลับไปแม้จะไม่มีคำตอบ ถ้าคุณมีคำถามค้างคา หรืออยากเล่าให้เราฟังว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ แวะมาคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ กดไลค์กดติดตามหรือแชร์ให้คนที่คุณคิดว่าน่าจะชอบมันเหมือนกัน เพราะบางครั้ง แค่เศษเสี้ยวเล็กๆของความคิด ก็อาจเปลี่ยนมุมมองทั้งจักรวาลได้ แล้วพบกันใหม่ กับเรื่องราวอีก ศูนย์จุดหนึ่ง ที่อาจเติมบางอย่างในใจคุณโดยไม่รู้ตัว โลกไม่เคยหยุดเปลี่ยน แต่คำถามบางคำถามของเรายังอยู่ที่เดิม เพราะบางครั้งสิ่งที่เรารู้อาจแค่เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ทั้งหมด แต่นั่นแหละมันอาจเพียงพอที่จะเปลี่ยนอนาคตของคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราตลอดไป